สวัสดีค่ะแฟนเพจนิสสันของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเจี๊ยบมากับ All New Almera นะคะ วี แอล สีขาวมาพร้อมกับชุดแต่งของ Maximus และชุดนี้จะบอกเลยเขามีความพรีเมียมตรงที่ว่าเขาจะติดตะแกรงกันหินมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปสุดก็คือจะมีเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกเตือนกันชนด้านหน้าและถุงลมนิรภัยจัดมาให้ถึง หก ลูกนะคะ คันนี้บอกเลยว่าความสะดวกสบายความปลอดภัยจัดมาเต็มในรุ่นนี้จริงๆ ด้วยราคาของเขาแค่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าลูกค้าอยากได้สีขาวแบบนี้เพิ่มค่าสีให้เจี๊ยบ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ คันนี้เจี๊ยบมีการเสริมหล่อด้วยแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะคุณลูกค้าเป็นของ SSW ค่ะบอกเลยว่าใส่น็อตล้อดำครอบเบรกคาลิปเปอร์สีแดงโดดเด่นมากๆนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวมากๆ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวและรุ่นนี้นะคะ จะมีเตือนจุดอับสายตาอยู่ที่กระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ สเกิร์ตงานด้านข้างของ Maximus จะบอกเลยว่าเข้ากับตัวรถรุ่นนี้มากๆ ตัดด้วยสีแดงนะคะ สติกเกอร์แล้วก็ตัวสีขาวบอกเลยว่าทำได้สีเหมือนกับตัวรถจริงๆนะคะ มือจับนะคะ เป็นปุ่ม keyless เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบายและเบ้ามือจับกันรอยเจี๊ยบก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเลย กันสาดเราติดตั้งให้และที่สำคัญตัวฟิล์มนะคะ เจี๊ยบติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รอบคันลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ว่าจะเป็น สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เราเลือกได้เลยนะคะ เห็นด้านหน้าด้านข้างหล่อแบบนี้แล้วเราไปดูท้ายรถกัน เพราะจะบอกแล้วว่าชุดแต่งของ Maximus เขามีความโดดเด่นจริงๆนะคะ เรื่องของตัวสเกิร์ตงานท้าย เพราะเขาเลือกเป็นสเกิร์ตปลายท่อคู่โชว์ diff sensor สีดำเงา แต่ว่าตัวปลายท่อของเขาอะเขาจะเพิ่มตัว C ค่ะ ให้มันมีความโดดเด่นของปลายท่อ สปอยเลอร์หลังจะใช้สีดำตัดกับตัวรถสีขาวมากๆ แล้วก็เสริมหล่อด้วยตัวครีบฉลามสีดำแบบนี้ คุณลูกค้าสังเกตไหมว่ารถคันนี้จะตกแต่งดีไซน์ออกมาได้สวยจริงๆนะคะ แล้วก็มีการใส่ฟังก์ชันเข้าไปชุดแต่งพร้อมล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ติดต่อกันได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในความหรูหราบอกเลยว่าจัดมาให้เต็มจากโรงงานเลยค่ะ เรามาดูกันค่ะ ภายในของรถคันนี้นะคะ จะต้องแจ้งก่อนว่าตัวเบาะหนังเป็นเบาะหนัง Quole Modure นะคะ multifunction ที่พวงมาลัยมีครบแล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังด้วย แต่ตัวหน้าจอตัวนี้จะต้องแจ้งก่อนว่ารองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบแอร์ก็เป็น Air Auto ด้วยกระจกเป็นกระจกมองหลังที่แบบไร้ขอบ แต่สังเกตไหมคอนโซลหน้าของรุ่น วี แอล อ่ะเราทำเหมือนตัว Sportech แต่แน่นอนคุณภาพอะค่ะจะอาจจะไม่เท่ากับพวกเบาะหนัง Quole Modure ที่มาจากโรงงาน ความนุ่มนวลหรือความเขาเรียกอะไรอะสเปคอะที่มาจากโรงงานอะตัวที่เป็นเป็นสีครีมอะนั่นอะคือสวยจริง แล้วก็ใช้งานได้จริง คือมันจะมีความหรูหรา แต่คุณลูกค้าบอกว่าคุณเจี๊ยบอยากได้เป็นแบบแนวแบบ Sportech อะทำได้ไหมเจี๊ยบก็ทำให้คุณลูกค้าได้ ก็อยู่ที่คุณลูกค้าเลยว่าชอบการตกแต่งดีไซน์รถแบบไหน เราสามารถ mix and match ให้คุณลูกค้าได้หมดอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะเจี๊ยบและทีมงานขอบคุณมากๆเลยในการติดตามนะคะ ทุกช่องทางของเจี๊ยบไม่ว่าจะเป็นเพจนะคะนิสสันเจี๊ยบหรือว่าช่อง YouTube นิสสันเจี๊ยบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีข้อมูลอัปเดตของนิสสันเป็นประจำทุกสัปดาห์จะจะมีการลงรีวิว มีการทำวิดีโอคอนเทนต์ให้คุณลูกค้าได้ติดตามกันได้ทุกสัปดาห์จริงๆนะคะ วันนี้เจี๊ยบและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อน ลืมบอกไปเลยสนใจแคมเปญดีๆ โทรมาหาเจี๊ยบนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า หรืออยากจะได้ใบเสนอราคาแบบละเอียดทักเข้ามาที่ at sign นะคะนิสสัน สองพัน นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ